การอุทิศส่วนบุญให้นี้นี่แหละ มันก็จะมีอานิสงส์ ให้เราเมื่อ ละจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย บุตรหลานหรือใครๆก็จะระลึกนึกถึงเรา แล้วก็จะอุทิศบุญไปให้เราเช่นเดียวกัน กับที่เราได้ อุทิศให้กับบรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติ เหมือนเป็นการสงเคราะห์บิดามารดา ถึงหมู่ญาติที่ละโลกไปแล้ว ด้วยการอุทิศส่วนบุญกุศล ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญมากทีเดียว เพราะว่า บุคคลเหล่านั้น ละโลกไปแล้ว หมดสิทธิ์ในการสร้างบุญ แต่ไปอยู่ในภพภูมิที่ลำบาก ก็กระหาย อยากจะพ้นทุกข์ จะพ้นทุกข์ก็ได้บุญ แล้วไปอยู่ในภพภูมินั้นมันไม่มีอะไรกำบังแล้ว มีความเชื่อมั่นในเรื่องบาปบุญคุณโทษ แต่ว่าโอกาสในการสร้างบุญไม่มี ดังนั้นเมื่อได้รับบุญที่เราอุทิศไปให้ ตอนที่เราเป็นมนุษย์อยู่ ท่านก็จะดีใจ แล้วก็ พ้นจาก ทุกข์ ทรมานในปรโลกได้ ตั้งแต่หนักเป็นเบา เบาเป็นหาย ความดีใจของผู้ที่อยู่ในปรโลก ที่อยู่ในเขตแดนหรือภพภูมิแห่งความทุกข์ทรมานนั้น จะดีใจมากกว่ามนุษย์ ที่มีความทุกข์ทรมาน และพ้นจากความทุกข์ทรมาน เมื่อมีผู้ไปช่วยเหลือ แต่นั้นเมื่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ก็จะดีใจมาก มากกว่าปกติ หลายร้อยหลายพันเท่า และบุญนี้ก็จะ อานิสงส์นี้ก็จะเกิดขึ้นกับเรา คือเราก็จะได้รับการอุทิศนี้เช่นเดียวกัน ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่ว่าเราจะละโลกไปแล้ว หรือมาเกิดเป็นมนุษย์สร้างบารมีอีก ก็จะมีผู้ที่ระลึกถึงเรา ในยามที่เราลำเค็ญ นี่ก็เป็นสิ่งที่ เรา จะต้องศึกษาเรียนรู้ เพื่อจะได้ทำให้มันถูกต้อง